สัว บาติโท จอมมอขาด นู่นละพันมือหนึ่ง <laughs> พันเอื้อครับนู่นยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอด เรือปลาเรา ภารกิจ อืมสุดจัดสุดจัดพันเรา เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม ดูดูดูการวานแห่เขาขัตมาดป้อเลย <laughs> เอาแล้วครับผ่านเอื้อจวก สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน
นี่ก็ทำคลิปทำ ยูทูบ เนี่ย
เข้าสู่ช่องสายลุย
มีช่อง ยูทูบ มันเก๋ คนดูตั้งพันกว่าแล้วแต่ละคลิปอ่ะ
นู่นนะครับนู่นผ่านยืนอยู่นู่นยกมืออยู่นู่น ผ่านเฮีย
อ้าวเห็นหลับ
โอ้เม็ดจวดเลยนะ เรามาดู เราไปดูพานนัดกันดีกว่าครับ เอาแล้วครับเอาจริงแล้วผ่านเราเอาจริงแล้วครับดูครับหากินจนหัวงอกแล้วครับ
จ้ะ ผมบอกเลยจ้ะ
เอาไม่รอพุทธใช่ไหมผ่านลุย สัว สัว บาติโท จอมมอขาด รอจนจอมมอขาดเลยครับดูผ่านโอ้ยตายลงละ
ไม่ลง
<laughs> ผ่านบอกหนาวไม่ลง <laughs> ขี้คนลึกไหมนะ ลงแล้วนะ เอาแล้วตรงนี้ไม่มีไม้ลุงส่งเอาเหรอ
ต้องลงไปส่งก่อน
ใครโทรมาวะ ผ่านเอื้ออีกเช่นเคย เฮ้ย เอื้อตัวใหญ่เลยกิน
ขึ้นนะ
นั่นแหละขึ้นอยู่ในป่าเมื่อกี้นี่ อ๋อครับ เซียน เซียนเอื้อ เซียนเอื้อ เซียนเอื้อปลามีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอกาส โอ้แปดสิบเลยใช่ไหมโอ้ชัวร์งั้นได้กินแน่ รอดูพานเรานะครับ อ๋อครับเดี๋ยวผมไปดึงนี่ขึ้นก่อน อู้น่ะ อู้น่ะเอื้อเอื้อห่างน้ำวนเลยปลาถวาย
ไหนเว้ย ฮะ
ยก โอ้โหมาแล้วครับ นี่ สุดจัด โดยเซียนนัทนะครับดูทีมงานสายหลอนนู่นน่ะนู่นน่ะตัวเต็งเลยครับนู่น นู่นละพานมือหนึ่ง <laughs> พานเอื้อครับนู่น ตัวเต็งเลยนู่น
บ้านไปกินบ้านเนี้ยตัวสองตัว น้ำจี้ขวดเท่าไหร่วะสามสิบนี่วะ
เออน้ำแข็งน้ำแข็งด้วย
น้ำจี้ขวดใหญ่สองขวดแล้วก็น้ำแข็งสิบบาท น้ำแข็งไม่ต้องน้ำแข็งไม่ต้อง น้ำแข็งต้องเนี่ย
ไหนไหนของไหนเซียนนัทนี่หวานเท่าตัวปลานะครับ
นี่ขวดละสาม
สงสัยจะเมาหรือไงก็ไม่รู้
เต็มแหเลยครับเต็มแห
ทางยากเลยตอนนี้ โอ้สองสาม โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอด โอ้ล่ำมาแล้วสองตัวครับ สามตัว ครับมาดูปลาของเรา
โอ้ยไม่ต้องหวานครับอย่างนี้แหละ ไม่ต้องหวานนั่งดูเฉย
นี่ครับปลาเรา ภารกิจ ดักมองนี้ครับ
เห็นไหมครับ
เรามาดูการวานแหครับ นี่ครับโบก
เป็นไงนาย
ได้ป่ะ ฮะ เอาหอยครับโอ้โหหวานแหห้างได้หอยครับ เราไปดูเซียนต้นหน่อย เอาปลาขึ้นแล้ว ปลาขึ้นมาแล้วครับหวานแห โอ้โหมาแล้วโอ้โห บ่าวกูถ่าย ยูทูบ สุดจัดสุดจัดพันเรา
ไอ้ปันนินรุดเมื่อกี้เลย
โอ้โห
ที่เขา
ตัวนี้ก็ติด
อะไรวะ ขาวเนี่ยมาเร็ว
ปฏิเพียนหรือเปล่าวะ ปลาขาว
เออขาวเชื่อเลยวะมาไงวะ
อ๋อเราชมหลังต่อไปเลย โอ้ไปไหนมานะโอ้เตรียมเสบียง
เสียงเนี่ย
เอา ผ่านเรือระวานนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมพานเรือ เอาดูพานเรือเราครับทันไหม ผ่านเรือเราขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่มืออาชีพเรา คนนี้สุดจัด เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม วางทิมเด้อลื่นทิมนะ โอ้โหสุดจัด นี่ครับ ตัวจริงครับตัวจริง ตัวจริงของเราครับ มาอีกหนึ่ง
กลางดีแต่ว่าเรือมันมีเสมอเลยว่ะ ตรงกลาง
ดีสว่านถึง
โลกว่าครับ เซียน ตัวนี้เท่าไหร่ ประมาณโลโลเท่าไหร่ แปดขีดครับโอ้โหเซียนบอกว่าแปดขีดครับไม่ถึงโล เนี่ยครับ นั่นก็ลิ้นการครับ
มาไปถึงลุงก็เอานะพี่ผู้
ดูดูดูการวานแห่เขาขัดสมาธิป้อเลย โอ้ผ่านเริ่มเหนื่อยครับ นั่ง เอาแล้วครับผ่านเอื้อจวก ดูครับ ผ่านเอื้อบอก นี่ ผ่านเอื้อบอกว่าได้ละ ไปไงเซียน อ๋อรอชมครับรอชม ปลาอะไร ปลาอะไร เอาโหมาแล้วครับยี่สก โจโจ นี่ มาอีกตึงครับ
ประมาณสี่ขีด
โอเคครับ รอชมมีตัวต่อไปหรือเปล่าโอ้โหเสียนเราดำอีกแล้ว นี่สุดจัดสุดจัดคนนี้ สุดจัด เสียนบอกว่าโดนสองเลยครับ
แต่แท็กจอดโดนของไม่ได้ ถูกไหม ถูกไหม เออไม่ได้โดนแหเลย ยังไม่ได้ไปถูกแหเลย โดนนอกแหเปล่า
เอาแล้วครับ คันคอ เสียนคันคอปรากฏด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย มือคันคอปรากฏด้วย
โอ้ยจะรอดได้อยู่เลย อะไรนะ จะรอดได้อยู่แล้ว
เสียนบอกว่าจะรอดแห เอา มาอีกหนึ่ง โอ้ตัวสวยมาก